ครับ หยิบกุญแจรถแล้วก็หยิบกระเป๋าออกมาแล้วก็ ออกมาจากรถเนี่ยคือ รู้ว่ารถเนี่ยมันแบบควันมันออกแรงมาก ผมก็เลยหันออกมาเนี่ยเพื่อจะหาคนช่วยตัวเองก่อนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็มาเจอพี่เขา ผมก็บอกพี่ครับ ผมอะ รถชน จนพี่เขาบอกว่าเขาจำผมได้ว่า Sornram บอกว่าเลือดผมมาไหลผมก็บอกว่าผมอะเลือดไหลผมก็บอกแต่เลือดดูผมก็บอกว่า ผมไม่เป็นไรหรอกครับ จนพี่เขาบอกว่า แต่ภรรยาพี่เสียชีวิต คุณชนภรรยา พี่ ผมก็ เดินเข้ากลับไปไหว้พี่เขาครับไปแล้วผมก็เดิน เดินเดินเพื่อจะหาคน
คนกับพาไปส่งแต่คนเดินจะไม่ไหว
เดินเดินเพื่อจะหาคนมาช่วยเพราะว่ามันไม่มีคนตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีคนเลยครับ
แล้วก็รถผมหาโทรศัพท์ผมไม่เจอของในรถก็ไม่มี คือ จนผมเดินเดินเดินอยู่แล้วก็ จนผมเป๋ไปเป๋มาแล้วก็ มีคนพาผมมาโรงพยาบาลผมกราบขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็ ก็จะทำบุญให้พี่เขาครับไปสู่สุคติครับขออโหสิกรรม ครับผม
ผมต้องขอพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ บางครั้งเนี่ยเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยอาจจะทำให้เราถึงแก่ชีวิตแต่เราก็รอดมาได้ ถึงแม้กระทั่งที่ผมเนี่ยขับรถด้วยความหลับในแล้วผมไปทำให้พี่สาวคนหนึ่งเนี่ย ที่ทุกวันนี้ผม ได้ทำบุญกรวดน้ำเนี่ยแล้วผมก็บอกว่า พี่เล็กพิษเพลินโกมาเนี่ย เปรียบเสมือนผู้ที่มีพระคุณของผมเหมือนบรรพบุรุษของผมคนหนึ่งเหมือนญาติคนหนึ่งที่เสียชีวิตเพื่อต่อชีวิตผม ผมสามารถพูดด้วยความรู้สึกที่ผมสบายใจมากเพราะผมทำบุญแล้วกรวดน้ำพี่เขาเสมอ และเชื่อว่าดวงวิญญาณของพี่เขาเนี่ยคอยปกป้องปกปักรักษาผม
เราเชื่อว่านี่คงเป็นช่วงเวลาการตกเป็น DARA หน้าหนึ่งครั้งสำคัญ ที่เขาต้องการเวลาเพื่อรักษาบาดแผลที่ฝังใจมากที่สุดในหน้าหนึ่ง และหลังจากที่ได้พักใจกับเรื่องร้ายแรงในชีวิตมาได้สักพัก ชื่อของหนุ่ม Sornram ก็ต้องเดินหน้าต่อในหน้าหนึ่งอีกครั้ง Sornram ถูกเมาส์เล่นหนังไม่เปรี้ยง
กับผม สิบเอกดวงเด็ดชิมพี ยินดีรับใช้ขอรับ คุณมาลัยขอรับ กับผมได้ติดสิบเอกแล้วนะขอรับ กับผมเลยบอกคุณเป็นคนแรกจริงๆ
อะไรนะ อะไรจริงๆลูก
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องที่มันสำคัญคือว่าเราทำหน้าที่เราดีที่สุดหรือยังผมทำงานตามหน้าที่ทำงานดีที่สุด ตามที่ผมได้ พูดตรงๆผมได้ค่าตอบแทนเป็นค่าเหนื่อย มาดูแลครอบครัวผมซื้อข้าวซื้อปลาซื้อน้ำให้พ่อแม่ผมทานดูแลหลานๆผมดูแลพี่น้องผม ดูแลคนรอบข้างของผมในชีวิตที่ผมรู้จัก ผมทำงานเต็มที่ผมมาตรงต่อเวลา งานออกไป จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าขึ้นอยู่กับแล้วแต่หลายหลายอย่าง เวลา จังหวะ ใช่ไหมฮะ ความรู้สึกเศรษฐกิจ กลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นผมถือว่า หน้าที่ของผมผมต้องทำ 100% ก่อนเราทำเต็มที่แล้วนะเดี๋ยวเรื่องหน้าเราก็เล่นใหม่ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจบ้างธรรมดาคนเริ่มเยอะขึ้นทีวีหลายช่องมากขึ้นละครหลายเรื่องมากขึ้นแต่เราก็จะพยายามทำออกมาให้ถูกใจคนดูนะ
และนี่ก็คือความรู้สึกจากใจของ Sornram Theappitak กับข่าวมากมายที่พุ่งมาหาเขาในทุกๆด้าน การพยายามทำต่อไป นี่คือสิ่งที่เขามุ่งมั่นตั้งใจเพื่อก้าวต่อไปในฐานะดาราหน้าหนึ่ง ช่วงหน้าเราจะมาหาคำตอบกันว่า Sornram อยู่ยังไงให้เป็นที่หนึ่ง
ผมรับผิดชอบต่อเวลารับผิดชอบต่องานที่ผมทำกินง่ายนอนง่ายแต่ตายยาก
ห้ามพลาดการเปิดใจครั้งสำคัญได้ที่นี่ช่วงหน้า เดินทางติดตามกราฟชีวิตของ Sornram Theappitak มาได้ถึงปี 2553 จนวันนี้เราได้รู้ว่าตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา เขาคือผู้ชายเจ้าของผลงานทางการแสดงกว่า 50 เรื่อง เจ้าของรางวัลเกียรติยศกว่า 10 รางวัล แต่อย่างเดียวที่เราทุกคนยังไม่รู้ในตอนนี้ก็คือ วันนี้ Sornram Theappitak คุณรู้สึกยังไงที่ต้องใช้คำว่าดาราหน้าหนึ่ง
มันก็เป็นหน้าหนึ่งของดาราดารามันก็มีหลายบทบาท หน้าหนึ่งมันก็เป็นหน้าหนึ่งก็เป็นหน้าหนึ่งของอาจจะเป็นหน้าของเหตุการณ์จริงของชีวิตที่เจอเลยได้ขึ้นหน้าหนึ่งอาจจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่ ต้องการนำเสนอให้ทุกคนรู้จัก ในจุดนั้นณเวลานั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันทันทีทันใดนะครับทันใจ
ถึงจะมีความเข้าใจแต่ยังไงซะการตกเป็นดาราหน้าหนึ่งที่ถูกจับตามาตลอด 20 ปี ก็เคยทำให้เขาท้อใจกับคำคำนี้มาแล้ว
เวลาท้อก็ ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีมากครับจากคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่สอนว่า ทำไมลูกไม่คิดถึงเวลาที่พี่ๆเขาเขียนชมลูกล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ๆเขาชมก็ต้องขอบคุณ เวลาที่พี่ๆเขาติก็ต้องขอบคุณเขา เข้าใจตั้งแต่วันนั้นที่ถาม ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับไม่เข้าใจแค่ปีประมาณสัก 3-4 ปีแรก แล้วก็เนี่ยอยู่มา 20 ปีก็เข้าใจอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนผ่านรายการนี้ไปด้วยว่า แม้ว่าลงข่าวติก็ขอบคุณครับที่ทำให้ผมได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองจะได้แก้ไข เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีกระจกมาส่องให้ผมรู้ว่าผมมีข้อแก้ไขยังไงบ้าง แล้วก็ขอบคุณทุกๆครั้งครับที่เขียนชม มันเป็นเหมือนหยดน้ำที่ชโลมจิตใจให้เรามีกำลังใจในการทำงานอยู่เสมอครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร ทำไม Sornram Theappitak ถึงสามารถยืนหยัดเป็นพระเอกแถวหน้า และ DARA หน้าหนึ่งบนถนนเส้นนี้มาได้อย่างดีถึง 20 ปีเต็ม
หนุ่มอ่ะเขาพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะเขา คืออย่างที่บอกอ่ะสายเลือดเขาเป็นนักแสดงอ่ะแล้วยิ่งเขา ตอนเขาเป็นวัยรุ่นเขาดูพ่อเขาเล่นตอนหนุ่มๆเขาก็เล่นเป็นพ่อเขาใช่ป่ะพอตอนนี้พ่อเขาแก่ตัวเขามาแก่ด้วยเขาก็ต้องเล่นเป็นพ่อเขาที่เขาแก่อะไรเงี้ยเขามีครูอยู่ในบ้านอ่ะเขามีแบบคล้ายๆกับ professor คนหนึ่งที่คอยสอนเขาแบบโดยที่ว่าเขาซึมซับโดย อาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเขาอะมันมีทางที่ไปยาวตลอดชีวิตอะเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อแสดงอะ
Sornram อยู่ในวงการนี้ได้ด้วยฝีมืออย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็คือคงจะเป็นในเรื่องของ วิธีการวางตัวการพูดจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เขาคือเวลาอำก็คืออำเวลาเล่นก็คือเล่นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาจังหวะที่เขาจะต้องพูดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นสื่อมวลชนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาวางตัวแล้วก็พูดได้ดีอะค่ะ
คือนุชว่าเขามีความตั้งใจสูงมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลตัวเองดีอะนะคะ แม้ว่าเดี๋ยวนี้จะมีเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาเยอะ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า ยังดูใสยังดูแบบยังดูดีอะใช่ไหมคะเมื่อเทียบกับคนในรุ่นน้องๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เลยยืนอยู่ได้นานและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาตั้งใจทำงานแล้วก็มีคุณภาพอะคุณภาพนี่มันสำคัญทำให้ยืนอยู่ได้